อันนี้ ผม <laughs> มาอยู่ในเกม Home Sweet Home 1 นะครับ ภาค 2 เล่นไปแล้วแหละ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมกดอัดไปแล้ว แม่งไม่ไม่ติดไอ้เหี้ย กูต้องมานั่งเล่นใหม่เลยเนี่ย
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
อืม
สายแล้วนะคะที่รัก ต้องตื่นได้แล้วนะ
โอเค โอเค เดี๋ยวลุกแล้ว
เออ โอ้กูเซ็งว่ะไอ้เหี้ยไม่แม่งไม่ติดเมื่อกี้
เกม สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย
เออหนักเลยแหละไอ้เหี้ย เออ แม่งเอ้ย กูก็อุตส่าห์อัด speedrun เลย ปิดกุญแจ เก็บ นักศึกษาสาวหมอดังหายตัวลึกลับ อ้าว ว่า แม่ง
ฮะ คุณ
ไม่สถานอะไรแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว ตกใจนิดหน่อย โหเสียดาย เล่นมาแล้วแต่ไมค์แม่งไม่อัด
ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยเดี๋ยว สัตว์ตกใจหมดนี่ขนาดเล่นมาแล้วเนี่ย ยังกูยังตกใจอีก
เจอตัวสักที
เออ
คุณครับ เฮ้ยที่มันบ้าอะไรวะ
กรีดใส่กูด้วย โอ้ยเดี๋ยวทางตัน ลืมอุ้ยโห วิ่งมาเร็วจังเลยอ่ะ กูไม่อยู่กับมึงหรอก โอเค
คุณรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
กูก็ว่างั้นแหละ ไปไม่สถานอะไรทั้งนั้น เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งออกมา กูจำยาวๆ สปีดรันเลย ใครมันอ้วกอยู่แถวนี้วะเนี่ย ต้องหาอะไรมางัด อุ๊ย นี่ไง ทำอะไรอะอ้วก นี่ครับ สภาพคนกินหนัก ไม่รู้ลิมิตตัวเอง อ้วกแตก วันหลังกินก็ รู้ลิมิตตัวเองไง เผาๆ มึงช่วยไปคิดถึงคนอื่นได้ไหม ที่ไม่ใช่กูเนี่ย เออ หรือว่ามึงคิดถึงคนอื่นวะ อยู่ข้างหลังจ้า โอเค ที่นี่อันตรายต้องรีบหาทางออก เออ พอ อันเนี้ยผมอ่านไม่ค่อยตกใจหน่อยครับ พอรอบแรกแม่งเล่นไปละ สัตว์ใหม่ไม่ติด เวท ตุ๊กตารูปประหลาด คุณใส่ฝังรูปฝังรอย วิธีการทอ มัดติดกันแทนชายและหญิงเพื่อให้เป้าหมายเกิดความหลงใหลความรักใคร่ โอ้ย เสียงมึงดูแหบเนาะ กลัวน้ำผึ้งน้ำมะนาว ก็น่าจะดีอะ เสียงมันโคตรแหบแห้งเลย โอเค ตรงนี้เรา สปีดรัน แอบก่อน โอเค ไม่โผล่มา นั่นไง ไอ้เหี้ย บวกล็อกเกอร์ปุ๊บมาเลย เดินตรงมาทางกูด้วย น้องครับ ไปล็อกเกอร์อื่นครับ ล็อกเกอร์นี้มีคนอยู่แล้ว เราต้องไปเอาฟิว แล้วกูทำเหี้ยอะไรของกูเนี่ย ปัญญาอ่อนละ เชี่ยกูตกใจนึกว่าเลี้ยวขวามา เลี้ยวขวามานี่เหี้ยเลยนะ โอเค ฟิล เสียงขึ้นปุ๊บมาปั๊บ มึงช่วยไปคิดถึงคนอื่นแทนกูได้ไหม อุ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ย เกือบ ไม่ไปได้ไปได้ ไป ได้เวลาจำ ตรงนี้มีตะกรุดอยู่ แวะเก็บ อ่ะ ขอแวะไปดูหน้าชัดๆหน่อย
ไม่ได้แล้ววะ เร็วสิเร็ว
วิ่ง วิ่ง หลบ อุ้ยเดี๋ยว เชี่ยเอ้ย ว่ากูวิ่งแล้วนะ โอ้โห วิ่งไม่ออก โอ้ย ตู้ โอ้
อืม
โอ้
เฮ้ยติม นี่ดิวนะ มึงเป็นไงบ้างวะ เห็นหายหัวไปเลยอะ มึงยังอยู่ดีใช่ไหม ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
ไดอารี่ คืนก่อนนี้ เราฝันประหลาดมากๆ แปลกจนคิดว่ามันคือเรื่องจริง บางสิ่ง บางคน หรืออะไรก็ตามในฝันมันไล่ตามเราแบบไม่หยุด ไล่มาติดๆ ดึงเรากระชากเราจนเรารู้สึกได้ว่ามันเจ็บจริงๆ เหมือนสิ่งสิ่งนั้นอยากได้ตัวเรา อยากได้ชีวิตของเราจริงๆ แต่เราก็หนีมาถึงปลายทางและเจอแสงสว่าง หลังจากนั้นก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย ไม่มีอะไรน่าขนลุกเท่านี้อีกแล้ว สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไร ทุกอย่างมันยังปกติอยู่ไหม ฮัลโหล ยายเจน โอเค ด้ายแดงอะ กูมีปมกับด้ายแดงตั้งแต่ภาค2อะนะ อันนี้ผมรู้ผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วแม่งไม่ติด โคตรจะเซ็งเลย มีเรื่องอยากเล่า วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความสุขแบบสุดๆเลยล่ะ เพราะในที่สุดเราทั้งคู่ก็มีบ้านเป็นของตัวเองจริงๆแล้วสักที จริงๆจะบอกว่าต้องเป็นบ้านของติมแหละ เราพยายาม เรา เอ้ย เพราะติมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้บ้านหลังนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของติมเอง ติมยังบอกเราด้วยแหละ ว่าบ้านหลังนี้ติมให้เป็นของขวัญวันครบรอบ1ปีแต่งงานของเราสองคน หวานใช่ไหมล่ะ ถึงอย่างนั้นก็ขอบคุณติมจริงๆนะ ขอบคุณมาก และรักเธอมากเช่นกัน โอ้ย
เฮ้ยติม
จ้าเหลือเกิน
เข้ามาทำไมเนี่ย
ทำอะไรอยู่ ดึกแล้ว
เขียนไดอารี่อยู่
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะออกไปเลยออกไปเลย
โอเคโอเค
ไปกูอีก
รีบมานอนแล้วกัน
ไหนเขียนว่าอะไร เหมือนอาการจะแย่ลงแล้วละมั้งคิดว่า เดี๋ยวมันก็เห็นนั่นเห็นนี่ ตาฝาดเอาหนักมากๆ หนักจนเราคิดว่ามีใครไม่รู้อยู่ในบ้าน บางทีก็คิดว่ามีใครกำลังจ้องมองเราอยู่จากในบ้านทั้งกลางวันกลางคืนเลย แถมรู้สึกแปลกๆกับบางสิ่งในห้องใต้บันไดอีกด้วย ให้ตายสิ ชักจะเป็นเอามากแล้วยายเจน เธอควรดูแลตัวเองให้มากกว่านี้เพื่อติมสิ เราก็แปลกเนาะ บ่นตัวเองในไดอารี่ซะงั้น ว่าไปตอนนี้เองติมก็ยังไม่กลับบ้านมาเลย ไม่กลับบ้านเลย เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว จะไปไหนก็ไม่ได้ไปด้วยกันเลย เราคงต้องหาวันชวนติมไปทำบุญด้วยกันสักวันหน่อยละ อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นหลังจากทำบุญก็ได้นะ ไดอารี่เจน ช่วงนี้รู้สึกเหมือนตัวเองจะหลงๆลืมๆ นั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเวลาเลยแฮะ ตอนแรกเราก็มั่นใจว่าโทรศัพท์ของเราวางไว้ในห้องครัว หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ไปเจออีกทีอยู่ที่ห้องนอน ชอบคิดไปเองตลอดว่าตัวเองจำได้ ยายเจนเอ้ย หรือเธอเครียดมากไปหน่อยนะตอนนี้ ฉันล่ะไม่เข้าใจตัวเองจริงๆ ว่าไปอีกเรื่อง เราเองรู้สึกเหมือนพักผ่อนไม่พอหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ คิดว่านะ ชอบตาฝาดเห็นอะไรแปลกๆอยู่บ่อยๆ แถมช่วงนี้ทีวีเครื่องประจำที่ใช้มามันก็เริ่มรวนหนักขึ้นแล้ว สัญญาณหายเอาบ่อยๆ จนมีอยู่รอบหนึ่งทำเอามึนจนทำอะไรไม่ถูกเลยทีเดียว เพราะอยู่ดีๆเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วผ่านเสียงซ่าในทีวีมาด้วย ขนลุกจริงๆ เฮ้ย นี่เจนเหรอ สวยนะเนี่ย มีแต่หน้าเจน กูยังไม่เห็นหน้าติมเลยเนี่ย ด้ายแดง ไอ้นี่ไงหน้าติม ใช่ป่ะ หน้าโดนเบลออะ มา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจน
มึงกรีดที่อะไรขนาดนั้นนี่ขนาดกูเล่นมาแล้วเนี่ย ผมก็เล่นมาถึงตรงนี้เนี่ยแหละ ไอ้ที่ผมลืมเปิดไมค์อ่ะ นั่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ